ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกมเมาส์นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเกมแมวนี้นั้นก็เป็นเกมแมวที่ต้องเลี้ยงแมวแล้วก็ไถเงินจากแมวนั่นแหละ หรือโด่งเงินจากแมวมาแล้วนะทุกคน ต้องโด่งเงิน ไถเงินกับแมวก็ต้องซื้ออาหารจากคอมต้องซื้ออะไรมันให้มันแล้วก็ต้องเซ็นเซอร์ อุจิมันอีกด้วยนะทุกคน มีคนแล้วเราก็มี roommate คนหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับมันแล้วกันนะ โอเคนะทุกคนเรามาเลี้ยงไอ้เจ้าแมวเราขอจะเรียกเจ้าแมวนี้ว่าเจ้าธรรมกตละกัน เพราะว่ามันเป็นเกมแนวเลี้ยงสัตว์นะนะ ตัวแม่งก็สี่เหลี่ยมอ๋อฮะแกเลียนแบบ เกม Minecraft มาได้ไง ฮะ แต่ว่าจะว่าไปแล้วแมวใน Minecraft มันไม่ได้เป็นตัวอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> สงสัยจะเป็นแมวแปลกใหม่น่ะน่าจะเป็นแมวสายพันธุ์ใหม่ที่เราเลี้ยงนะโอเคแล้วช่างมันเถอะเราอย่าไปสนเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมาเลยนะทุกคนต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเลยเซ็นเซอร์ด้วยหน้าหนูไปเลยทุกคน โอเคงั้นฉันขอเงินหน่อยนะเจ้าแมวโอ้แกมีเงินเยอะนี่นะแกน่าจะไปซื้อ ไปสร้างรีสอร์ทสักรีสอร์ทหนึ่งนะฉันจะได้ไปพักด้วยเพราะฉันน่ะเป็นเจ้านายแกยังไงล่ะ แล้วฉันก็จะได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วฉันก็จะกินดีสบายอยู่ที่นั่นแล้วฉันก็ต้องเลี้ยงแกไปด้วยนะ โอเคนะจ๊ะแมว โอเค เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ roommate เรานะทุกคน เราสามารถ เอาเงินจาก roommate ได้นะทุกคน เราจะถามมันว่าขอเงินหน่อยได้ไหม น่าจะแปลว่าปังงั้นนะทุกคนที่เรารู้นะ มันมันน่าจะให้เงินมามั้ง โอ้โหเงินไหลเป็นกองแล้วดีจังเลยนะเนี่ยแล้วทำไมแกต้องให้ฉันเลี้ยงแกด้วยในขณะที่แก อยากจะครองโลกนี้แล้วฉันก็ต้องซื้ออาหารให้แกไม่งั้นแกก็จะตุยทันที โอเค นะ เรามาคุยกับ roommate ของเราดีกว่านะ เราคุยกับเพื่อนได้นะทุกคน แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็จะสั่งซื้อของมีของให้ซื้อนะมัน เดี๋ยวเราก็จะทำการ นี่ทุกคนมาดูเงินจากแมวอีกเช่นเคย เราจะเอาเงินเลี้ยงแมวขี้เกียจตัวนี้เนี่ย มันมีเงินต้องเยอะแต่ว่าเราก็ต้องเอาเงินจากมันนะอันนี้ไม่ใช่เงินมันนะน่าจะเป็นเงินเพื่อนเราหรือเปล่าที่เราขอเพื่อนเรามา นี่ก็คือเพื่อนเราที่มันนั่งขี้เกียจไม่ช่วยกันเลี้ยงแมวโอ้ยข้าวก็หมด ทุกคนถ้าเมื่ออยากรู้ว่าแมวมันหิวข้าวก็หิวข้าวเมื่อไหร่ทุกคนจะเห็นตรงที่มันเวลานับเป็นห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดเห็นไหมทุกคนเวลามันค่อยๆลดไปเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยลด ซีเซอร์เป็ด ทุกคนที่มันก็จะ มีเวลาบอกนะ ถ้าเราไม่ได้เซ็นเซอร์จริงๆก็ขออภัยด้วยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เป็นในนี้นะมัน เราก็สามารถเอาเงินจากเพื่อนเราได้โอ้มีสองถุงเลยฮะ มันจะให้แล้วอุ้ยแมวหิวข้าวแล้วอะไม่นะ ต้องรีบสั่งซื้อเรามีเงินสองร้อยห้าสิบสามบาทตอนนี้สามบาทเพราะอาหารแมวแค่ห้าสิบบาทเราซื้อคอนโดแมวมาให้แมวมันเล่นด้วยนะทุกคน มันจะชอบเอาหน้าไปจู้กับคอนโดเป็นประจำทุกคนไงทุกคนกลับมาเดิมเหมือนเดิมละ โอเคแกไปเล่นคอนโดนั้นแล้วจะแมวน้อย โอเค เซนเซอร์ไว้ no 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 ห้ามเห็น โอเคนะทุกคนเซนเซอร์เรียบร้อยโหนี่ไงมันเอาหน้าจู้จริงด้วย ไม่แมวฉันก็อยากได้เงินแกเอาไปซื้ออย่างอื่นนะแต่ฉันก็ต้องเอามาเลี้ยงแกอย่างเงี้ย นะทุกคน แกน่าจะซื้ออาหารได้หลายร้อยอันเลยนะเจ้าแมวน้อย แกจะให้ฉันเลี้ยงกันเนี่ยฮะ อ๋อเอาเงินเปียบหนึ่งวิทุกคน ประตูมันเปิดแล้วเราไม่รู้ข้างในประตูนั้นมันมีอะไรนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อ part หน้านะ ว่าเราจะเข้าไปในประตูนั้นไหม เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่า เราจะเข้าไปในประตูนั้นนั่นเองนะทุกคน โอเคน้องแมวกินเสร็จแล้วก็ ไปนอนได้นะแกก็ไม่นอนอ่ะแกกินเสร็จแกก็มาผ่านของเล่นไปแล้วก็มาอุนจิ แล้วพอแกมาอุนจิเสร็จ แกก็ไปเล่นของเล่นเอาโหชีวิตประจำวันแกมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยถามจริงเหอะ โอเคนะ ชีวิตประจำวันแกก็มีแค่นี้ กินอุนจิแล้วก็มาเล่นของเล่นแค่นี้แล้วแกก็ทำซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆจน แกนั้นเองระเบิดตู้ม ใช่ไหมแมว ไม่น่าใช่นะเราไม่เราใช้เป็นบ้าเราจะคุยกับแมวได้เนี่ย อือหือ แกเอาเงินมาให้ฉันดูนี้นะฉันต้องการเงินจากแกนะเจ้าแมว ฉันยังไม่รู้ชื่อแกสักเท่าไหร่แต่ฉันต้องไปศึกษาก่อนว่าชื่อแกชื่ออะไรแต่ฉันต้องไปอาหารให้แกก่อนเดี๋ยวแกหิวนะ โอเคเอาเงิน มานะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็อุ้ยมีรูปแมวด้วย อันนี้มันเหมือนเป็นแมวป่าเลยนะทุกคน มัน ก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวแมวป่ามันไม่ควรจะตัวอ้วนขนาดนี้สงสัยเจ้าของคนอื่นที่เลี้ยงแกเลี้ยงแกไม่ไหวก็เลยต้องให้ฉันมาเลี้ยงสินะโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เซนเซอร์เซนเซอร์ไว้ no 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 ห้ามดูห้ามดู เลยแล้วทุกคน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยบ๊ายบาย